ทั้งหมด 170-180 ท่านนะคะ ก็ดีใจค่ะ แล้วก็ยินดีมาก แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนกับ OR นะคะ ต้องบอกว่า OR เราเนี่ยเรามีกิจกรรมมีการดำเนินธุรกิจในหลาย ๆ มุมหลาย ๆ ด้าน ถ้าเราขาดพี่น้องสื่อมวลชนแล้วเนี่ยเรากิจกรรมแล้วก็ธุรกิจเราที่เราดำเนินการมาตลอดเวลาเนี่ยไม่สามารถจะ เผยแพร่แล้วก็ส่งต่อไปยังสังคมให้ได้รับทราบว่าเราดำเนินการอะไรบ้างอะไรบ้างที่เป็นประโยชน์กับพวกเราทั้งในมุมของประชาชนในมุมของสังคมชุมชนแล้วก็ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมต่างๆ
30นะคะองค์กรของเรามีความมุ่งมั่นที่จะยกระดับชุมชนนะคะในส่วนของคุณภาพชีวิตของชุมชนให้ดีขึ้นก็จะเห็นได้ว่าเราให้ความสำคัญในทุกมิตินะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านชุมชนสังคมด้านสิ่งแวดล้อมแล้วก็ด้านเศรษฐกิจด้วยนะคะในฝั่งของทางทีม CSR เองค่ะเราก็ได้ให้ความสำคัญนะคะเราก็เอามาตั้งเป็นเป้าในการดำเนินงานของเรานะคะในการทำงานที่จะยกระดับขึ้นมาให้ภาพลักษณ์ให้ภาพขององค์กรของเรากับชุมชนเนี่ยเป็นไปได้อย่างดีนะคะมันเครื่องเรือหางยาวให้ด้วยนะคะกับโครงการ OR รักเรือรักน้ำเขาเรียกว่าเขเรือปลอดภัยนะคะ ก็จะมีความรู้ความชำนาญของพี่ๆ OR เรานะคะมาให้กับ ชุมชนรอบคำด้วยนะคะ CSR นะคะลงพื้นที่ชุมชนนะคะและเราก็ร่วมกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนหนองยางก็เลยเกิดขึ้นมาเป็นหนองยาง Herbal Hub นะคะเราไป ให้ความรู้กับชุมชนหนองยางแล้วก็ผลิตเป็นตัวน้ำมันเหลืองน้ำมันหอมระเหยสิ่งที่น่าชื่นใจมากๆคือเรามี พี่ๆนะคะพัฒนาจากตัวซองกาแฟเอามาเป็นหมวกแล้วก็มีเอาซองของน้ำยาซักผ้าน้ำยาปรับผ้านุ่มผงซักฟอกเอามาทำเป็นเหรียญโปรยทานค่ะแล้วก็พิกัดของกลุ่มวิสาหกิจหนองกุงนะคะอยู่ในวัดค่ะก็เลยรับบริจาคลอตเตอรี่ที่ไม่ใช้แล้วก็ทำออกมาเป็น
แล้วก็เรายังมี องค์ประกอบที่เกี่ยวข้องกับการ ดูแล เขาเรียกว่าสาธารณะอยู่นะครับก็คืองานกิจกรรม CSR ของเราก็คือโครงการไทยเด็ดนะครับก็คือการนำสินค้าชุมชนนะครับสินค้าตาม SME ต่างๆที่มีคุณภาพที่เราคัดสรรเข้ามาจำหน่ายใน PTT Station ผ่าน ร้านขายของฝากหรือร้านค้าไทยเด็ด
ที่ดีที่สุดเท่าที่เราทำได้นะคะ ก็คือมันจะมีเรื่องของน้ำมันก็คือสำหรับที่เป็นรถสันดาปพลังงานสันดาปค่ะ ก็คือจะมีรถที่เป็นน้ำมันสองเกรดนะคะ คือมี s s Safe แล้วก็ Super Power ซึ่งอย่างที่พี่เหมียวบอกเขาว่า ของในปั๊มน้ำมันปตทเองอะค่ะหรือว่า PT Station รวมถึงบางปั๊มบางแบรนด์เนี่ยเขาก็รับซื้อน้ำมันจากโรงกลั่นของในกลุ่มปตทซึ่งเนี่ยค่ะก็เป็นจุดที่อยากให้ทุกท่านมั่นใจได้ว่าน้ำมันของเรามีคุณภาพที่ดีจริงๆและ
เองอะค่ะทางภาครัฐเขาแจ้งว่าถ้าจะด้วยตัวเนี่ยจะต้องมีสถานีชาร์จ สาธารณะนะคะที่เป็นชาร์จเร็วอะค่ะอยู่ 12,000 กว่าหัวชาร์จนะคะซึ่ง OR เองอะค่ะเราต้องการจะเป็น EV leading brand นะคะแล้วก็เป็นผู้นำทางด้านสถานีชาร์จที่เป็นหัวชาร์จเร็วนะคะเราก็เลยมีการตั้งเป้าหมายเอาไว้อะค่ะว่าเราจะมี 7,000 ประมาณ 7,000 หัวชาร์จนะคะในปี 2030 นะคะซึ่งตัวเลขนี้ค่ะก็คือต้องพูดว่าเป็นตัวเลขที่ forecast จากประมาณการรถที่จะเกิดขึ้นนะคะนี้ จองชาร์จล่วงหน้าได้นะคะชาร์จดูสถานะการชาร์จต่างๆรวมถึงการชำระเงินแล้วก็มีการสามารถสะสมแต้ม Blue Passport
กลางวันเลยบ่ายๆอากาศร้อนที่สุดกับตอนเช้าอากาศเย็นที่สุดนะครับในวันเดียวกันเนี่ยอุณหภูมิต่างกันสูงสุดเท่าไหร่ปรากฏว่า5องศานั่นแปลว่าอะไรเพราะว่าน้ำมันเนี่ยเวลาบีบว่าอุณหภูมิต่างกันไม่เกิน5องศานะครับถ้าคิดเป็นปริมาณน้ำมันนะครับจาก ค่าทางทฤษฎีนะครับ5องศาเนี่ยน้ำมันเบนซินเนี่ยต่างกัน5 ml ต่อ1ลิตร นะครับต่างกัน5 ml ต่อ1ลิตรน้ำมันดีเซลต่างกัน 3.5 ml ต่อ1ลิตร1ลิตรคือ 1,000 ml นั่นแปลว่าอะไรแปลว่ารถจะหมดแล้วนะครับตอนกลางวันไม่เติมเปลืองขับกลับบ้าน กลางคืนค่อยมาขับหมายความว่าไอ้ค่าน้ำมันที่คุณวิ่งไปวิ่งกลับมันคุ้มไหมมันไม่คุ้มกันมันไม่คุ้มกันเพราะงั้นเติมเวลาไหนก็ได้ปริมาณเท่ากันนะครับนอกจากว่าอะไรนอกจากไอ้ปั๊มหลอด
นะครับท่านพิมานบุญศรีรองประธาน เจ้าหน้าที่บริหารด้านธุรกิจครับ
ไปอยู่ในซอยลึกๆหมู่บ้านลึกๆอันนี้ข้อที่สองข้อสุดท้ายผมตอบตรงนี้ก่อน